วันนี้ผมอาจารย์เสกซ่อมได้จากกรุงเทพช่างนะครับ มาจัดนิทรรศการที่โรงเรียนบางพลีเดี๋ยววันนี้เราได้นักบิดประจำโรงเรียนบางพลีสองคน เดี๋ยวมาประลองความเร็ว เป็นสื่อการเรียนการสอนจากกรุงเทพช่างนะครับ เรานำมาจัดแสดงให้นักเรียนเห็นผลงานการผลิตวันนี้ได้คู่แข่งเรียบร้อยไปรู้จักกรรมการกันนิดนึงนะครับแนะนำตัวนิดนึงกรรมการ แนะนำตัวนิดนึง แนะนำตัวนิดนึง เออแนะนำชื่อ รัชนีกรวันนี้เขามาจากเดอะฟาสแปดนะครับมาเป็นกรรมการให้เรื่องนี้กรกลางมือไว้ รู้จักกับคนขับคนแรกอ่ะแนะนำตัวนิดนึงคนขับ นู่นกล้องอยู่โน่น แนะนำตัวนิดนึง ครับชื่อเล่น พี่บาสนะครับปีไหนพี่บาสมสองมารู้จักคนที่สองเรา ครับอ่ะแนะนำตัวกันนิดนึง
ชื่อเด็กชายวิสิตชื่อเล่นชื่อแทนครับ
อ่าจากพี่แทนนะปีสองเหมือนกันอ้าวปีสองเจอกันเอาละพร้อมเรียบร้อยด้านหลังด้านหลังด้านหลังกล้องอยู่ด้านหลังพร้อมนะครับพร้อมนะครับพร้อมนะพร้อมนะพร้อมทุกอย่างพร้อมเครื่องเครื่อง ไม่รู้ว่าใครจะชัยชนะเดี๋ยวรอสักครู่เดี๋ยวยังไงก็ไปกดไลค์ในโลกส่วนตัวคุณชายเสกเอาไว้ทริปนี้เอาไว้ทริปหน้าเจอกันใหม่บ๊ายบาย